สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนกรกฎาคม กระเบื้องยางยี่ห้อล็อกโคโค่ทุกลายปกติแผ่นละ เจ็ดสิบเจ็ด บาท พิเศษ หกสิบเก้า บาท skim coat ยี่ห้อจระเข้สมูทขนาด ห้า กิโลกรัม ปกติแกลลอนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ เก้าสิบเก้า บาท สี ไอ ซี ไอ รุ่นอินสปายกึ่งเงา ขนาด เก้า ลิตร ปกติถังละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท พิเศษ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ลูกบิดยี่ห้อเฮเฟเล่ ปกติชุดละ สองร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หลอดทอร์นาโด แอล อี ดี ยี่ห้ออีฟ ขนาด ห้า วัตต์ ปกติหลอดละ หกสิบสอง บาท พิเศษ สี่สิบเก้า บาท ชักโครกยี่ห้อสตาร์ สีขาว และอ่างล้างหน้ายี่ห้อสตาร์ รุ่นเวเนซ่า สีขาว ปกติชุดละ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปืนยิงกาวขนาด สิบห้า นิ้ว ปกติอันละ หกร้อยแปดสิบ บาท ซื้อหนึ่งอันแถมโพลียูซีน ชาเคิล หกร้อย มิลลิลิตร ขาว มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาท ตู้ควบคุมไฟ เซฟทีคัท สิบสอง ช่อง ขนาด ห้าสิบ แอมป์ ปกติเครื่องละ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซื้อหนึ่งเครื่องแถมตู้ควบคุมไฟ ยี่ห้อ ซี เค วาย ช็อต เกิน สอง ช่อง สามสิบสอง แอมป์ มูลค่า สี่ร้อยสี่สิบ บาท ปั๊มอัตโนมัติ ยี่ห้อฮิตาชิ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งเครื่อง รับคูปองโลตัส มูลค่า สามร้อย บาท โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมแถลงข่าวชี้แจงแนวทางการแก้ปัญหาราคามังคุดตกต่ำอยากให้ท้องถิ่นทำแต่ติดเงื่อนไขที่กฤษฎีกาตีความไว้ไม่ใช่หน้าที่ของท้องถิ่น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีจัดอบรมเยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมแถลงข่าวชี้แจงแนวทางการแก้ปัญหาราคามังคุดตกต่ำอยากให้ท้องถิ่นทำแต่ติดเงื่อนไขที่กฤษฎีกาตีความไว้ไม่ใช่หน้าที่ของท้องถิ่น นายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยพลเรือตรีนพรัตน์เลิศล้ำผู้แทนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนาวาเอกจาริกพัวพาณิชย์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีผู้แทนมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีผู้แทนกองร้อยรักษาความสงบที่สามกองทัพเรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีทั้งสองท่านนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าช้างได้ร่วมแถลงข่าวเปิดเผยถึงแนวทางการแก้ปัญหาราคามังคุดตกต่ำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนผลไม้จังหวัดจันทบุรีที่กำลังประสบปัญหาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเกษตรกรชาวสวนผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีประสบปัญหามังคุดตกต่ำเนื่องจากปัจจัยหลายด้านอาทิผลผลิตมังคุดออกช้าและประดังกับมังคุดทางภาคใต้ที่ผลผลิตออกมามากในช่วงนี้รวมทั้งปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่ใช้ในการคัดแยกมังคุดดังนั้นทางจังหวัดจึงได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือเกษตรกรแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำความเข้าใจแก่ท้องถิ่นที่ดูแลและใกล้ชิดกับประชาชนจึงทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่า ทำไมจังหวัดไม่สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาซื้อมังคุดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรทั้งที่ทางจังหวัดเองก็ต้องการเช่นนั้นแต่เนื่องจากในการดำเนินในปีที่ผ่านมาสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สตง.ได้ท้วงติงที่ท้องถิ่นนำเงินงบประมาณไปใช้ในการแทรกแซงราคาผลผลิตซึ่งกฤษฎีกาได้ตีความว่าการนำงบประมาณไปใช้ในการรับซื้อผลผลิตช่วยเหลือเกษตรกรเป็นการใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดินผิดประเภทและไม่ใช่ภารกิจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเว้นแต่รัฐบาลจะสั่งการเป็นครั้งครั้งไป สำหรับการดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวในขณะนี้จังหวัดจันทบุรีได้เร่งให้การช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนมังคุดโดยการรับฝากขายมังคุดราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาทก่อนที่จะกระจายออกจากพื้นที่แหล่งผลิตไปยังตลาดปลายทางทั่วประเทศโดยเปิดจุดรับฝากรวม สาม แห่ง คือที่เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลตรอกนอง และหน้าที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏ มีเกษตรกรนำผลผลิตมังคุดมาฝากขายจำนวนมาก การดำเนินการได้มีการบูรณาการกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน เนื่องจากราคามังคุดตกต่ำแก่เกษตรกรที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ
สวัสดีครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับพอดีเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผม ก็เลยมีเรื่องที่จะเรื่องด่วนนิดนึงผมก็เลยเรียนเชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะครับมาพบปะหารือกันนะครับที่ที่สำคัญท่านคงทราบว่าในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีของเราโดยเฉพาะชาวสวนนะครับประสบกับปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะมังคุดนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนว่าพวกผมก็ได้รับความกรุณาจากทุกส่วนนะครับในการที่จะร่วมมือช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆตามแนวทางและวิธีการของแต่ละหน่วยนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนหอการค้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทีนี้ก็ปรากฏว่า ผมให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะเออปีนี้มันจังหวะ ผลผลิตของเรามันล่าไปนิดนึงส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มาเผชิญกับผลผลผลิตทางมังคุดทางใต้ออกมาตามปกติมันก็เลยมาคาบเกี่ยวกันแล้วก็เผชิญกับปัญหาเรื่องแรงกฎหมายแรงงานต่างด้าวออกมาช่วง ช่วงท้ายๆนี้นะครับก็เลยเกิดปัญหาอุปสรรคตรงนี้ขึ้นมานะครับทีนี้ ประเด็นอันหนึ่งที่อาจจะมีความ เข้าใจคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปเรียนชี้แจงทำความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้คงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็คือประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งนะครับที่ทางท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมานะครับซึ่งที่ผ่านมาในอดีตนะครับ หน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสำคัญประการหนึ่งก็คือดูแลปัญหาพี่น้องประชาชนนะครับก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆไปตามอำนาจหน้าที่นะครับซึ่งในบางครั้งก็เป็นปัญหาเรื่องของการตีความนิดหนึ่งนะครับซึ่งในอดีตถึงแม้ว่าเจตนารมณ์หรือความตั้งใจดีของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจหรือเทศบาลหรืออบตก็ตามนะครับในบางครั้งความเจตนารมณ์หรือความตั้งใจดีก็จริงนะครับแต่ถ้าไม่ ถ้าเป็นเรื่องของการตีความนะครับถ้าเจ้าของระเบียบเขาชี้แจงว่ามาไม่ได้มันก็จะเกิดปัญหานะครับซึ่งล่าสุดนะครับในประเด็นในเรื่องในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ว่าการที่องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับและได้นำงบประมาณมา มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการพยุงราคาการเก็บต่างๆเอาเรื่องการพยุงราคาก่อนดีกว่าครับที่มาแทรกแซงตลาดอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถือว่าเป็นภาระหน้าที่หนึ่งนะครับก็คือแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนแต่ถ้ามาดูในแง่ของรายละเอียดลงไปแล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับทางกฤษฎีกาตอนหลังนะครับเนื่องจากมันมีการหลายๆจังหวัดทำมันก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปทางกฤษฎีกาก็เลยออกมามาเป็นเกณฑ์นะครับที่เป็นหน่วยงานในการ ให้แนะนำข้อปฏิบัติหรือระเบียบต่างๆเกี่ยวกับฝ่ายฝ่ายบริหารว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่ภาระหน้าที่ของท้องถิ่นที่ไม่ใช่ภาระหน้าที่ของท้องถิ่นมันรวมหมดเลยนะฮะทั้งอบตหรือเทศบาลหรือองค์การบริหารจังหวัดที่จะนำเอางบประมาณเนี่ยไปซื้อ หรือพยุงราคาอะไรทำนองนี้นะครับยกเว้นที่เป็น นโยบายของรัฐบาลออกมาเป็นแต่ละช่วงช่วงไปถ้าเทียบก็ไม่ต่างกับจำนำข้าวนะครับหรือประกันราคาอันนี้แล้วแต่นโยบายเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาตอนหลังเนี่ย ก็เลยทำไม่เอ้ยในอดีตเคยทำไปแล้วแต่ตอนหลังนะครับทางสตงก็เคยมาทักท้วงด้วยเหมือนกันหลายหน่วยงานก็กลายเป็นว่าท้องถิ่นที่ อะไรล่ะครับตั้งใจในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนกับทำให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยต้องมารับภาระในการอะไรล่ะแก้ชี้แจงข้อกล่าวหาถ้าลองดูนะอันนี้ประเด็น แล้วซึ่งตอนหลังเนี่ยทาง ทางกฤษฎีกาก็ได้มีแนวปฏิบัติแจ้งมาอย่างนี้ซึ่ง ผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสผมอาจจะไม่ไม่ได้ไปชี้แจงได้ทันท่วงทีนะครับนั้นประเด็นก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่าทำให้เกิดความเข้าใจไปว่าเอ๊ะทำไมผู้ว่าไม่ไม่มอบหมายหรือมีคำสั่งอนุมัติให้ทางท้องถิ่นนะครับได้เอางบประมาณของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาพยุงราคาหรือมารับซื้อเพื่อให้ราคาให้เพื่อมาให้ราคามันได้มี มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับในจากปัจจุบัน นะครับทีนี้ อันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า ถ้าผม จริงๆเนี่ยถ้าผมมีอำนาจตามกฎหมายเราก็ผมก็อยากให้ตรงเนี้ย ให้ทางอบจอยากจะสั่งด้วยซ้ำไปให้อบจเอาเงินเนี่ยมาซื้อผลผลิตทางการเกษตรเพื่อพยุงราคาที่ชาวบ้านเดือดร้อนแต่เนื่องจากตรงนี้มันทำไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ก็เลยต้องเรียนเชิญทางท่านผู้บริหารท้องถิ่นที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะท่านนายกอบจ มามาทำความมาเรียนให้ท่านทราบนะผมอาจจะที่ผ่านมาอาจจะอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ที่ไปชี้แจงท่านได้ทันท่วงทีนะครับก็เลยทำให้เกิด ความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้บ้างนะครับไม่ได้หมายความว่าทางองค์การบริหารจังหวัดไม่ได้ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่มันติดขัดด้วยระเบียบกฎหมาย ในการแนะนำของกฤษฎีกาอยู่แต่ทางจังหวัดกับทุกหน่วยงานทั้งท้องถิ่นเองนะครับเราก็กำลังหามาตรการวิธีการต่างๆรวมทั้งได้มีแนวทางออกปฏิบัติไปบ้างไปแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เลยเป็นเรื่องที่เราต้องรีบทำความเข้าใจตอนนี้โดยเร่งด่วนนะครับเพื่อที่จะได้ เราจะได้ ช่วยกันทำงานได้ต่อไปได้นะครับก็อาจจะเป็นเรื่อง เรื่องที่กระทันหันนิดนึงนะครับที่มา มาคุยกันในวันด่วนนะครับเนื่องจากเวลามันกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับก็มาเรียนให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบและก็ได้ ประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าทุกหน่วยงานนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีของผมดีกว่านะครับผมมาอยู่ที่นี่ผมได้ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนนะทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนทั้งท้องถิ่นตอนนี้ผมก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าทุกส่วนราชการนะครับก็พยายามที่จะพยายามที่ช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับก็กราบเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรี จัดอบรมเยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพิ่มความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย วันนี้ที่ห้องประชุมอาคาร แปด โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี ถนนท่าแฉลบ อำเภอเมือง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรี ได้จัดโครงการเยาวชนร่วมปกป้องผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ความรู้แก่เด็กเยาวชน และครูอาจารย์ ปลูกฝัง ปลูกจิตสำนึก ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มความมั่นคงในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยโดยมีนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดอบรมและบรรยายพิเศษ นโยบายของจังหวัดจันทบุรี ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งประชาสัมพันธ์การเตรียมความพร้อม กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล โดยการปลูกป่าสามป่าของจังหวัดจันทบุรี คือป่าชายเลน ที่อำเภอแหลมสิงห์ป่าอนุรักษ์ที่อำเภอสอยดาว และป่าบกที่อำเภอแก่งหางแมว ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจัดการอบรมการทำผลงานวิชาการระดับรองศาสตราจารย์เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับคณาจารย์เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมเพชรอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี รองศาสตราจารย์พอพันธ์สุทธิวัฒนะ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ เป็นประธานเปิดโครงการอบรม การทำผลงานวิชาการระดับรองศาสตราจารย์ โดยมีดอกเตอร์นาคนิมิต อัครศิวระ ผู้ช่วยอธิการบดีเป็นผู้กล่าวรายงาน และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทรงศักดิ์มิ่มกระโทก รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ให้เกียรติเป็นวิทยากร สืบเนื่องจากพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมวด สาม มาตรา สิบแปด กำหนดให้ตำแหน่งข้าราชการพลเรือนภายในสถาบันอุดมศึกษา ผู้จะเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ จะต้องจัดทำผลงานวิชาการ และนำเสนอผลงาน เพื่อให้คณะกรรมการประเมินผลงานต่างๆตามลำดับกองบริการการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จึงเห็นสมควรจัดโครงการอบรมดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับคณาจารย์ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ ให้ผู้เข้าร่วมโครงการ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการเขียนผลงานทางวิชาการ และให้ผู้เข้าร่วมโครงการ รวมทั้งวิทยากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์ ในการทำผลงานวิชาการระดับรองศาสตราจารย์ โครงการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คนค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁村。
Ух ты, ебать!
Ready to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in their churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died, died of drug overdose.
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ จิตอาสาในจันทบุรีช่วยจังหวัดเร่งกระจายผลผลิตมังคุดของเกษตรกรชาวสวนที่เดือดร้อนจากราคาตกต่ำและเข้าร่วมโครงการฝากขายเพื่อนำไปจำหน่ายตลาดต่างจังหวัด ที่บริเวณอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ที่เป็นจุดรับฝากขายมังคุดช่วยเหลือเกษตรกรที่เดือดร้อนจากราคามังคุดตกต่ำและประสงค์เข้าร่วมโครงการฝากขายกับจังหวัดจันทบุรี มีเกษตรกรจิตอาสาผู้ประกอบการและกลุ่มโอท็อปจังหวัดจันทบุรีได้เข้ามารับมังคุดของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการฝากขายเพื่อกระจายผลผลิตออกจากแหล่งผลิตแก้ปัญหาราคามังคุดตกต่ำซึ่งครั้งนี้ตัวแทนกลุ่มโอท็อปจังหวัดจันทบุรีได้นำมังคุดดำคุณภาพเกรดคะเพื่อไปจำหน่ายที่ศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครจำนวนสี่ตันโดยจ่ายมัดจำในราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทเท่ากับราคาที่รับฝากจากเกษตรกรเช่นเดียวกับผู้ประกอบการที่เป็นตัวแทนเกษตรกรมารับช่วงต่อเพื่อนำมังคุดไปจำหน่ายในตลาดต่างจังหวัดแต่มีมังคุดที่จุดรับฝากเทศบาลพลับพลานารายณ์ไม่เพียงพอจึงต้องไปรับมังคุดที่จุดรับฝากตอกนองและหน้าที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏแทนโอกาสนี้นางการเปรมปรีชิตานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เยี่ยมให้กำลังใจเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ของเกษตรจังหวัดพาณิชย์จังหวัดและอสที่ปฏิบัติงานในการคัดแยกและลำเลียงมังคุดขึ้นรถพร้อมทั้งขอบคุณจิตอาสาที่มาช่วยจังหวัดในการนำมังคุดที่เข้าร่วมโครงการไปจำหน่ายต่อทั้งนี้หลังจากที่จังหวัดจันทบุรีเปิดจุดรับฝากมังคุดตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่เดือดร้อนเนื่องจากราคามังคุดตกต่ำมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนำผลผลิตมังคุดดำคุณภาพพร้อมรับประทานเข้าฝากขายตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมรวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัมหรือประมาณ สิบสี่ ตันและมีการกระจายผลผลิตออกไปตลาดต่างจังหวัดแล้วทั้งหมดและทางจังหวัดจะเปิดรับฝากมังคุดของเกษตรกรเพื่อกระจายออกจากแหล่งผลิตไปจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติพร้อมทั้งเปิดโอกาสอำนวยความสะดวกให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรณจุดรับฝากมังคุดอีกด้วย ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าทั่วทุกภาคของประเทศไทยมีฝนตกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยสำหรับทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ประกาศขายที่ดินสวนยาง สิบสาม ไร่เขตโป่งน้ำร้อนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่สวยติดคลองน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเจ้าของขายเองสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนกรกฎาคม กระเบื้องยางยี่ห้อล็อกโคโค่ทุกลายปกติแผ่นละ เจ็ดสิบเจ็ด บาท พิเศษ หกสิบเก้า บาท skim coat ยี่ห้อจระเข้สมูทขนาด ห้า กิโลกรัม ปกติแกลลอนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ เก้าสิบเก้า บาท สี ไอ ซี ไอ รุ่นอินสปายกึ่งเงา ขนาด เก้า ลิตร ปกติถังละ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท พิเศษ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ลูกบิดยี่ห้อเฮเฟเล่ ปกติชุดละ สองร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หลอดทอร์นาโด แอล อี ดี ยี่ห้ออีฟ ขนาด ห้า วัตต์ ปกติหลอดละ หกสิบสอง บาท พิเศษ สี่สิบเก้า บาท ชักโครกยี่ห้อสตาร์ สีขาว และอ่างล้างหน้ายี่ห้อสตาร์ รุ่นเวเนซ่า สีขาว ปกติชุดละ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปืนยิงกาวขนาด สิบห้า นิ้ว ปกติอันละ หกร้อยแปดสิบ บาท ซื้อ หนึ่ง อันแถมโพลียูซีน ชาเคิล หกร้อย มิลลิลิตร ขาว มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาท ตู้ควบคุมไฟ เซฟทีคัท สิบสอง ช่อง ขนาด ห้าสิบ แอมป์ ปกติเครื่องละ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซื้อ หนึ่ง เครื่องแถมตู้ควบคุมไฟ ยี่ห้อ ซี เค วาย ช็อต เกิน สอง ช่อง สามสิบสอง แอมป์ มูลค่า สี่ร้อยสี่สิบ บาท ปั๊มอัตโนมัติ ยี่ห้อฮิตาชิ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่ง เครื่อง รับคูปองโลตัส มูลค่า สามร้อย บาท โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด